หัวน้ำป่องๆเลยครับผม เดี๋ยวกลับไปเอาทอยก่อนครับผม ก็สวัสดีครับวันนี้ จะไปหาผึ้งเลยครับไปหาอยู่หากินเนาะ เมื่อวานออกไปแล้ว เมื่อวานออกไปฝนเดี๋ยวตกเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็ตก ก็เลยกลับคืนครับผมออกไปไกลอยู่ <laughs> ไม่เจอสักหลังหรอกครับเมื่อวานนี้ฝนตกด้วย วันนี้ก็เลย เข้าไร่เหมือนเดิม หาใบกล้วยเดี๋ยวหาใบกล้วยไปครับพร้อมเลยครับผม รอยฝนตกมันก็ ผึ้งก็แดดออกครับวันนี้แดดออก ไปเตรียมใบกล้วยดีกว่า ก็ขับรถมานะครับผมมองเห็นแล้วนู่น นู่นครับ ไปข้ามไปดูกันครับผม ข้ามไปดูกันเป็นป่านะครับเป็นป่าร้าง ก็ข้ามมาถึงแล้วครับผม ต้องกลับไปเอาทอยครับ หัวน้ำป่องๆครับน่าจะมีน้ำอยู่ น่าจะมีน้ำ หัวน้ำป่องๆเลยครับผม เดี๋ยวกลับไปเอาทอยก่อนครับผม ทอยประมาณ7 ลูก8 ลูกครับผม กลับไปเอาทอยก่อนครับผม นี่ใบกล้วยก็เตรียมมาเมื่อเช้านี่แหละ วางไว้ก่อน เดี๋ยวกลับไปเอาทอยก่อน ลองมาดูต้นนี้แล้วครับผมต้นเล็กนี่ ขึ้นไปต้นเล็กแล้วก็โหนมากิ่งนี้ น่าจะไหวครับผม น่าจะไหว เดี๋ยวทำครบก่อนครับผมขึ้นต้นเล็กนี่ครับผม ขึ้นต้นเล็กปุ๊บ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 ไปแล้วก็เอ็นหากิ่งนั้น ไปครับผม ทำครบ ก็มาจะถึงรังแล้วครับผม แต่ดูแล้วมันไม่มีที่ฝากกล้อง คงต้องฝากนี่เลยครับกิ่งนี้ แต่คงจะไม่เห็นชัดครับผมนู่นครับผึ้งอยู่นู่น ต้องกระดืบกิ่งนี้ไปอีกหน่อย กิ่งใหญ่อยู่ครับ กิ่งใหญ่อยู่ นู่น ผึ้ง เดี๋ยวฝากกิ่งนี้ดูครับผม ผมไม่รู้จะเห็นไหมนะครับผมมันไม่มีกิ่งฝาก หลังขาวดีครับผม หลังขาวดีน้ำได้หน่อยนึง หลังขาวโว้เลยครับขอไปกินครับผมมาไกล นู่นรถจอดอยู่นู่น น้ำได้หน่อยนึง <laughs> หัวเล็กแต่น้ำเต็มดีครับผมน้ำปิดตาสวยเลย หัวเล็กๆ ไปกันครับผม ไม่มีที่วางกล้องเลย ไม่ได้ดู <laughs> ไป ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับผม นู่นครับกิ่งนู้น ก็เสียวเหมือนกันครับปีนไป กลัวมันหัก ครบไฟลุก รังอ่อนขาวโบ๊ะครับผมไปลงกันครับ ค่อนข้างจะมากวนแล้ว อยู่นานไม่ได้